ตัดตัวล่างด้วยเอื้อมไปเลย เอ๊ะมันอะไรมันรวมๆวะ ใช่ไหมรวมป่ะ อันนี้เอื้อมตัดเลย ข้างล่างเลย
โอ้ยติดแล้ววะ
เอาไปอีกหน่อยเอาตัวนี้เอาไปอีกใส่ข้อต่อได้ อันนี้เป็นการแก้ไขท่อประปารั่วใต้ตึกนะครับท่านผู้ชม ตึกใต้ตึกเป็นโพรง เป็นโพรงลึกเลย
เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เอาถึงไหมทีเนี้ย
ถึงอยู่
ถึงไหม ลึกมากครับเป็นเมตรเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ตัดใส่ข้อต่อแล้วครับท่านผู้ชมนู้นลึกๆนู่นเห็นไหม เราต่อมาข้างนอกง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับ เอาตัดนี่เลย เอาละ นั่นแหละ ใส่ข้องอเลย นี่ ส่งเข้าไป
อ๋อออกไม่ได้วะ
พอ อันนี้เขาต่อมา จับไว้จับไว้ทากาวเลย เสียบตัวล่างก่อน ลงแรงแรงแรง แล้วก็ตัดเลย ทากาวเลยจบ เป็นการแก้ไขท่อน้ำประปารั่วใต้ตึกนะครับ อันนี้เป็นโพรงเลย ข้างล่างเป็นน้ำนองไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ เอาได้ขึ้นมาเร่งๆ นั่นแหละ จบ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการแก้ไขท่อน้ำประปารั่วใต้ตึกครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากเลย เพราะว่าข้างล่างไปเป็นโพรงเราไม่ต้องขุดดินให้ยุ่งยากครับ แต่ถามว่ามันดีกับ ตัวบ้านเราไหมที่มันเป็นโพรงแบบนี้ มันไม่ดีครับเพราะว่าถ้าเป็นโพรงมันน้ำมันจะขัง ถ้าน้ำขังเยอะๆมันก็จะไป เข้าสนิมที่เหล็กเส้นโครงสร้างของตึกเราครับตรงเสาครับต่อหม้อบ้าง ทำให้เหล็กเส้นนั้นเข้าสนิมแล้วก็ทำให้ตัวบ้านเราไม่แข็งแรง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ